อีหยัง
เลขออก มันคือจังมาไวแท้
ใกล้เลขออกอีหยัง
เลขออก ถ้ามาไวแท้
เออ อันนั้นบ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง เว้ากันแล้วเรียบร้อยครับ
เออ
มาอีหยังเนี่ย
ฮะ เอาของแซ่บมาให้ เอาของแซ่บมาให้แม่โซนตัวเนี่ย
ของแซ่บมาให้โซน
เนี่ย ของแซ่บให้แม่โซนน่ะ
คนสวย
มาขอบารมีตัว
คนสวยประจำหมู่บ้าน ยานิกา ศรีโยธา
จ้า บารมีปังปัง
เอาคิงคูนมาให้
สาธุเด้อ อีหล่า
ลูกหลานเอาคิงคูนมาให้
เด้อ ปัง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 เด้อ
ปังปังคือปังปัง
ก็จังว่าแก้สิ้นแก้เสียถ่ายคลิปโลด มันจังสิปังแม่โซนแล้วว่า
เออ
คันอยากปังแม่นหยังก็แม่ คันอยากปังหยังก็แก้สิ้นแก้เสียถ่ายโลด คนเบิ่งดีคักว่าซั่นแล้วว่า
แม่นบ่
เป็นบ้าอะไร สาธุ
ลูกหลานเอาคิงคูนมาให้จ้ะ
แต่ผู้สาธากว้างใช่ไหมล่ะ
โอ๊ย บ่ใช่ก็ล่ะ ผู้สาธากว้างเอาของมาฝาก
เออ
มันยังบ่อีก
เอาจำบ่ได้เด้อ
บ่ เราจำบ่ได้
ต้นเนี้ย
เราลืมบ่
จำบ่ได้เด้อ ผู้สาธากว้างอะ
ได้แต่ทำอีก ต่อไปมันหลง มัน
แต่กี้เราได้อยู่ ซุมื้อนี้เราลืมแล้ว บ่ เราบ่ได้ว่าดูหลาย เราเลยลืมแล้ว
ผู้ไหนแต่ว่าอยู่ตั้งแต่อันในอันนั้นว่าออกมาเลยลืมว่าดิ ก็จักปีแล้วมึงว่า เจ้าผู้สาธากว้างเอาของมาฝาก ก็แม่นหยังบ่อีก ว่าได้ไปอีก ได้แต่ทำอีก
อีเสินป้าขอกอบารมีปังแน่ ปัง นี่จิตแตกล้านอีกแล้วเด้เนี่ย กับอีแม่น่ะ เฮ็ดตั้งแต่เดือนใด แต่เดือนมิถุนาติ
ได้เท่าใดวะ
หืม
ได้เท่าใด
บ่ดังส่ำอีแม่โซนดอก
อีแม่โซนก็บ่ดังปานใด
คนหน้าเฮ้ย
บ่ดังปานใด
สิเอาดังส่ำใดอีก ฮะ สิเอาดังส่ำใดอีก
ดังอีกกว่านั้นจัก
เฮ้ย
ธรรมดาเด้ มันเป็นธรรมดาเด้ ดัง
ขี้คุยคักเด้เดี๋ยวนี้ คุยหลาย น้ำอาบไปนั่นน่ะ ไปดมหมอบตอบขาดมสิ้นกันน่ะ
โอ้ย อาบแล้ว
เออ
สิให้อาบจักเทื่อ คนมาบัดใดก็สิอาบบัดนั้น ไผมาก็สิอาบ ไผมาก็สิอาบ
จักหลายย่านเพิ่นเหม็นอันกะปิ
คนดังแล้วบ่อาบก็หอม
เออ
หอมห่วยห่วย
จักดังหม่องใด
แล้วดังหม่องใดซั่น เอาหอมให้เบิ่ง นี่
ลูกหลานมายามจ้ะ ยานิกาหูตึงจ้ะ ยานิกาพรล่า
จักว่าอีหยัง
คนเว้าพื้น
เอายังหวาน
คนเว้าพื้นแล้วจังค่อยได้ยิน คนด่าเราได้ยิน แต่คนถามเราบ่ได้ยิน เราหูตึง เว้าหยอกลาวจ้ะพี่น้อง
นะ
ช่องลาว ช่องยานิกา
สาธุอีกแล้ว สาธุอีกแล้ว ผู้ใดอายุ 100 ปี
อีเตียว
เสีย
เออ
เออ อีแม่โซนก็อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปีเด้อ
บ่เอา
นางเอกปิว นางเอกปิว ขอบคุณหลายๆ ลูกหลานเอาอันนี้มาฝาก อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวย สวยปังตลอด
ปังเด้อล่ะเด้อ
เออ สาธุ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง